สวัสดีครับ แบงค์หรือธนบัตรอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำให้สะสม แต่ท่านเหล่านี้อาจจะต้องมีเงินมากหน่อยนะครับ ก็คือเอาละถ้าพูดถึงคนรวยมีเงินเหลือเฟือนะ ก็ไปแลกธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท หรือแบงค์พันนะครับนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งร้อยฉบับหนึ่งนะ แบงค์ละ หนึ่งพัน มันก็ตก หนึ่งแสนแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่มีเงินเหลือใช้ Toy Free for Kids ก็ขอแนะนำว่านะ ท่านก็เก็บสะสมนะ แบงค์พันนะครับ แล้วเก็บไว้ในตู้เซฟที่ธนาคารหรืออะไรก็ได้นะ แบงค์ฝากแบงค์นะครับนะ แต่เราเก็บไว้เองนะครับนะ โดยเช่าตู้นิรภัยนะครับนะ เพราะว่ามีโอกาสทำกำไรได้สูง หรือมีตู้เซฟที่บ้านนะสำหรับคนรวยนะครับนะ ก็ลองเก็บไว้สักนะแหนบสองแหนบนะครับ พอถ้าผ่านไปปีหนึ่งแล้วแน่นอนนะ แบงค์พันนี้คงไม่ใช่นะเอ่อเป็นแหนบเนี่ยมันไม่ใช่ราคาน้อยๆ เพราะมันเป็นเงินสะสมนะ เพราะมูลค่ามันก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าต่อไปแน่นอนแบงค์พันจะหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกท่านจะมีปัญญาที่จะสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นนะก็ขอแนะนำท่านที่มีสตางค์เหลือเฟือไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็แลกธนบัตรใหม่ๆมาเก็บไว้ในตู้เซฟนะ เพื่อสร้างกำไรหรือสร้างมูลค่านะ ในขณะที่ฝากแบงค์แล้วดอกเบี้ยไม่ค่อยได้นะครับ เพราะเราก็เปลี่ยนมาลงทุนประเภทอื่นนะครับ โดยเฉพาะการแลกธนบัตรที่ยังไม่ได้ใช้งานมาเก็บไว้นะ มันก็เป็นการสร้างมูลค่าสำหรับคนที่มีเงินนะครับ อันนี้เพราะว่านี่เป็นมูลค่าที่สูง เป็นการออมที่ค่อนข้างสูงนะ ก็เหมือนเป็นเป็นการซื้อทองนะครับ เพราะว่าซื้อมาเก็บไว้เฉยๆให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้น ธนบัตรก็เหมือนกันนะครับ ตราบใดที่เรามีความมั่นคงสูง ทุกอย่างก็จะมีมูลค่าสูงนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเรา Toy Free for Kids ขอบคุณจริงๆครับจากใจ สวัสดีครับ